สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สปอยก่อนเตะทุกท่าน แล้วก็สวัสดี FC ที่รับชมทุกช่องทางด้วยนะครับ ก็กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะฮะกับผมจอห์นวันนี้ก็จะมารีวิวฟันธงฟุตบอลโลกเน้นๆ1คู่นะฮะซึ่งวันนี้ก็เรียกได้ว่ามีโปรแกรมเตะถึง4คู่ด้วยกันนะของกลุ่ม E แล้วก็กลุ่ม F ซึ่งก็เป็นกลุ่มที่เรียกได้ว่ามีเต็งแชมป์ทั้งนั้นเลยนะฮะเพราะงั้นแล้วนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะก่อนที่จะไปรับชมแล้วก็รับฟังบทวิเคราะห์วันนี้นะฮะรบกวนเพื่อนๆนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์นี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับจอแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะที่กำลังมองหากลุ่มแลกเปลี่ยนทัศนะฟุตบอลดีๆที่ใหญ่ที่สุดในประเทศตอนนี้นะคลิกไปที่ลิงก์สีฟ้าเข้ากลุ่มฟรีได้เลยนะครับ สำหรับ1คู่วันนี้จอห์นขอโฟกัสไปในกลุ่ม E นะฮะคู่ระหว่างสเปนอันดับที่7ของโลกนะวันนี้เจอกับคอสตาริกาอันดับที่31ของโลกนะซึ่งคู่นี้เคยเจอกันมาล่าสุดเมื่อปี 2017 นะฮะในเกมอุ่นเครื่องสเปนก็ไล่บทไปถึง5-0เลยทีเดียวนะครับซึ่งมันก็นานมากแล้วนะฮะนักเตะเก่าๆก็เรียกได้ว่าแขวนสตั๊กกันไปหมดแล้วนะซึ่งตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่เซร์คิโอ บุสเกตเท่านั้นนะครับผมก็เป็นกองกลางกัปตันทีมชาตินะฮะรายเดียวนะที่ยังเหลืออยู่นะผมจากสโมสรบาร์เซโลนานะซึ่งปีนี้ก็น่าจะเป็นปีสุดท้ายแล้วนะฮะที่จะเล่นให้กับทีมชาตินะครับผมสำหรับเซร์คิโอ บุสเกตนะฮะที่เหลือก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นนักเตะ gen ใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับผมดาวรุ่งที่แจ้งเกิดในลีกยุโรปต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น เฟอร์รานตอเรสนะครับผมก็เป็นปีกดาวรุ่งของบาร์ซ่านะฮะแล้วก็กาบี้แล้วก็เปสซี่ด้วยกันนะฮะส่วนทางฝั่งของคอสตาริกาพวกเขาก็เรียกได้ว่าผ่านเข้ามาในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้เนี่ยนะฮะด้วยการเอาชนะนิวซีแลนด์มาได้นะครับผมส่วนในเรื่องของกลุ่มกำลังก็ต้องบอกว่ายังดูเป็นรองของสเปนกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะก็มีเพียงทางด้านของโจแคมเบลเท่านั้นนะครับผมอดีตกองหน้าของอาร์เซนอลนะซึ่งก็เป็นเดอะแบกแค่รายเดียวนะฮะซึ่งวันนี้เงื่อนไขวันนี้นะฮะสเปนต้องเอาชนะ2ประตูขึ้นไปถึงจะเฮนะหากพวกเขาเอาชนะได้แค่ประตูเดียวนะครับผมก็เสียหูไปหนึ่งข้างนะฮะซึ่งจอห์นมองว่าทัพกระทิงดุ หนุ่มชุดนี้นะครับผมหากเปิดแผลแรกเร็วเมื่อไหร่นะครับผมน่าจะมีแผลที่2ตามมาไม่ยากแน่นอนนะขอมองไปที่สเปนครับผมนะฮะก็เลือกเชียร์ไปที่สเปนครับนะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านดูบอลอย่างมีความสุขนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I'm just trying to get something smoky.